น้องข้าวปั้น4 เดือนกับ 24 วันแล้วนะคะ สะอึกเหรอคะ สะอึกเดี๋ยวแม่จะให้กินนมนะคะ วันนี้นอนในเปลนะคะ ได้ชุดเจ้าหญิงสวยเลยค่ะ โอ้ หนูมีกำไลขาใช่ไหมคะ อ๋อ จะถ่ายให้ท่านผู้ชมเขาเห็นว่าหนูมีกำไลขา <laughs> กำไลขาป้านิ่มซื้อมาให้ค่ะ แล้วก็ชุดป้านิ่มก็ซื้อมาให้ค่ะ <laughs> นี่ ยิ้มได้ไหมคะ ยิ้มไหมคะ ยิ้มยิ้มยิ้มหิวแล้วใช่ไหมคะ หิวแล้วเดี๋ยวแม่ไปชงนมให้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ